ถามกันเข้ามาหลายอีหลีครับว่า ตัดแต่งกิ่งตอนมันอายุจักเดือน เหลือไว้จักกิ่ง ต้นนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกงา มันสามเดือนครับ ผมจะมาขุดให้เบิ่งสาเหตุที่เราต้องตัดแต่งกิ่งเกิดจากการปลูกชิดครับ ปลูกชิดเฮ็ดให้แสงแดดส่องบ่ถึงพื้น ปลูกชิดเฮ็ดให้อากาศบ่ถ่ายเท เมื่อต้นมันแตกหลายงาก็จะเฮ็ดให้มันขึ้นต้นบ่สร้างหัว สรุปว่าการแต่งกิ่งเป็นการแก้ไขปลายเหตุ ระยะปลูกที่บ่จำเป็นต้องตัดแต่งกิ่ง มีดังต่อไปนี้ครับ ระยะเมตรยี่สิบคูณเก้าสิบ เมตรยี่สิบคูณเมตร เมตรสามสิบคูณเก้าสิบ เมตรสามสิบคูณเมตร เมตรสามสิบคูณแปดสิบได้ครับ ข้อมูลที่กล่าวมาผมได้มีการทดลองในเนื้อที่สิบไร่ห้าไร่ตัดแต่งกิ่ง อีกห้าไร่บ่ตัดแต่งกิ่ง ปรากฏว่าห้าไร่ฝั่งที่ตัดแต่งกิ่งผลผลิตเสียหายครับ มันหัวร่อง งาหลาย ต้นใหญ่ หัวโคตรใหญ่ ฝากไว้ให้คิดครับ